เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เป็นวันดี เป็นการรวมพลังพ่อแม่ลูก ของแม่ชีฟ้าพรหมพร บวชชีเข้าวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดพระธาตุศรีจอมทอง ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ครบ ยี่สิบ วัน ในการทวนญาณครบตามกระบวนการขั้นตอนที่เคยปฏิบัติกับหลวงปู่ทองมากว่า ยี่สิบ ปี วันนี้พ่อลูกหมายถึงคุณประวิทย์และน้องบูมกัสซัน ชวนกันมาบวชขึ้นกรรมฐาน ถือศีลแปด นุ่งขาวห่มขาว เข้ากรรมฐานที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง กับท่านพระครูมหากฤษดาและมหาไพฑูรย์ สองพ่อลูกมาร่วมวิปัสสนาและฝึกทบทวนญาณที่อาคารสัทธรรม แม่ชีฟ้าปิติมากๆที่พ่อบูมและ ลูกติดตามมาปฏิบัติธรรมทุกครั้ง ก่อนแม่ชีฟ้าจะลาสิกขาบทประมาณสามวัน โดยครอบครัวจะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารจำนวนสามวัน แด่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นสิบสามและภิกษุสามเณรที่วัดพระธาตุศรีจอมทองจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้ารูปและโยคีผู้มาปฏิบัติธรรมของวัดพระธาตุศรีจอมทอง นอกจากนี้ยังร่วมบุญผูกพัทธสีมา ตัดหวายลูกนิมิต พระอุโบสถวัดขัวสูง อำเภอสันทราย กับท่านเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์หนึ่งลูกเอกจำนวนเงิน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา แม่ชีฟ้าพรหมพรและคุณประวิทย์พร้อมน้องกัสซัน เริงภูเริงโพ ทั้งครอบครัวที่ตั้งใจเข้ามาบวชและเข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่หลวงปู่ทอง พระอาจารย์ผู้ประพฤติดี ประพฤติชอบและเป็นเกจิอาจารย์ที่รักยิ่งของครอบครัว ปีนี้ท่านอายุครบ หนึ่งร้อย ปี แปดสิบ พรรษา และครอบครัวได้รับเกียรติเป็นประธานทอดกฐินพระราชทานวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และประธานดำเนินการทอดกฐิน วัดป่าโป่งแยงอำเภอแม่ริม ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยมีคุณหมอเอื้อชาติและคุณหมอบวรดีเป็นประธานทอดในทุกๆปีตลอดไป ขออานิสงส์แห่งบุญอันยิ่งใหญ่ในทั้งหลายทั้งปวงในการมาบวชชีและบวชเข้าวิปัสสนากรรมฐานของแม่ชีฟ้า พ่อประวิทย์และน้องบูมในครั้งนี้ และทุกบุญทานที่ครอบครัวได้ตั้งใจทำมาโดยตลอด จงอนุโมทนาบุญให้คุณหมอเอื้อชาติ กาญจนพิทักษ์จงมีสุขภาพแข็งแรง และมีอายุยืนยาว เป็นที่รักเคารพรักของครอบครัวและ ของชาวกัสซันมาตลอด และขออนุโมทนาบุญแด่กัลยาณมิตรฟ้ากัสซันทุกๆท่านที่ได้สนับได้สนับสนุนร่วมบุญอย่างต่อเนื่องกับครอบครัว ตลอดขอให้บุญใดที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตไว้ดีแล้ว ครอบครัว ขออนุโมทนาบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์ให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกเจริญก้าวหน้าสมหวังทุกสิ่งที่คิดที่ปรารถนา อายุวรรณะสุขภละเจริญในศีลธรรมและมีความสุข มากๆตลอดทุกทิวาราตรีกาลเทอญทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน